ตอนนี้ผมรู้สึกภูมิใจกับผลงานใหม่ของรัฐบาลมากๆนะเพราะว่าเขากําลังจะปรับขึ้นค่าไฟพวกเราจะมีกินมีใช้ไปพร้อมกันแล้วแล้วการปรับขึ้นนี่ส4เดือนนะทุกคนพวกเรารู้สึกดีใจและภูมิใจในรัฐบาลใหม่มากๆนะพวกเราจะมีกินมีใช้เขาจะปรับขึ้นค่าไฟกันแล้ววเ <c oughs> <c oughs> ลาะทั้งน้ำตายิ้มทั้งน้ำตานะครับ นี่อพี่คนนี้แกบอกโอ้โหเราภูมิใจมากรัฐบาลนี่เราจะมีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีไป,ปรพร้อมๆกันค่ะเออขึ้นกาไฟพี่น้องเอยไปสี่บาทหกสิบสตางค์โอ้แล้วมาขึ้นหน้าร้อนซะด้วยนะฮะจะขึ้นปีหน้าเนี่ยมกรากุมพามีนาเมสอาเนี่ยสีเ่เดือน ตัวใครตัวมันนะพี่น้องเอ,อ้ยทำไมไอ้พวกดาลงดาราที่เป็นปากดีๆตอนที่ว่าลุงตู่อ่ะมันหายหัวไปไหนหมดวะทำไมมันไม่ออกมาโวยวายมั่งวะนะว่าไหมโอ้ยตอนลุงตู่อยู่นะโอ้ยโวยวายโอ้ยสารพัดจะโวยวายทุกเรื่องเลยแต่พอเป็นเศรษฐาเนี่ยไอ้พวกดาลาเนี่ยนะครับ ทำไมมันเงียบสนิทจริงๆเลยวะนะค่าไฟขึ้นเนี่ยไม่เห็นมีดาราค,คนไหนออกมาโวยวายเลยนะโอ้ยตอนรูตู่นะโอ้ยอะไรขึ้นอะไรนิดอะไรหน่อยอุย้ยน้ำมันแพงอุย้ยก็ด่าลุงตู่อุย้ยเราจะจะ,จะอยู่กันยังไงเราจะเป็นยังไงเนี่ยเป็นไงค่าไฟขึ้นไม่เห็นไม่ออกมาโวยวายบอกเอ้ยเราจะอยู่กันยังไงเราจะใช้ชีวิตกันยังไงนะไอ้พวกไอ้เนี่ไอ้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 มดดำเนี่ย ไอตัวดีเลยนะปกติเนไอ้มดดำนี่มันต้องกันนี้แล้วนะโอ้ยรัฐบาลขึ้นค่าฟไฟโอ้นะมันต้องโออาโอ้โอ้าแล้วแต่เดีนี้เงียบกิบเลยมันไม่พูดเลยรัฐบาลทำอะไรมไม่พูดเลยเนี่ยเห็นไหมนี่คือตัวอย่างอย่างเห็นได้ชดัดคือไอ้มดดำเนี่ยนะโอ้ยถ้าเป็นรัฐบาลลุงตู่ขึ้นค่าฟไฟนะโอ้อ ขึ้นก้าไฟแล้วคะโอตายแล้วอะไรก็จะอยู่ยังไงคะ่ะ <c oughs> มันต้องกระตุกกระวีกระวีกระวาดแล้วนะเออถ้าเป็น,เป,น,เ,ปนเป็นเป็นเป็นศรษฐาปุ๊บเงียบไม่พูดถึงอะ,อะไรอะไร,อะไรที่อยู่กันยังไงกันขึ้นก้าไฟแล้วโอตายแล้วโอท่านชมนี่มันต้องทำเสียงแหบแหบแล้วก็ต้องโยวยวายแล้วก็ทำหนา้าตื่นตกใจอ๋อขึ้นฟ้าไฟแล้วอะ ขึ้นรถไฟแล้วเหรอ,อตายแล้วอมันจะยังไงคะอย่างเงี้ยน,นะเออมันเห็นโวยวายเลยวะฝากมดดำมดแดงเนี่ยโวยวายหน่อยสิฝากพูดหน่อยสินะครับเออไม่เห็นเดือดร้อนเหรอหรือ,รอมดดำไม่เดือดร้อนค่าไฟขึ้น,นอ๋อเพราะว่าบ้านมดดำรวยนะเอ่อต่ค่าไฟได้อยู่แล้วนะมันไม่เดือดร้อนอยู่แล้วนะค่าไฟชั้นสิบสี่ก็ไม่ไม่เดือดร้อนแล้วเพราะาใช้ไฟหลวงอยู่ นะเพราะไอ้เทวดาที่สี่อ่ะนะก็ใจนอนกินไฟหลวงอยู่มันไม่ได้ไม่ดื่นรือร้อนอะไรหรอกอะไรงี้ป่ะใช่ไหมฮะโอ้โหเนี่ยจะตายกันหมดแล้วครับโอ้ค่าไฟขึ้นนี่มันจะขึ้นไปเท่าไหร่วะเนี้ยนะจากปกติพันสองพันแล้วมันจะขึ้นไปเท่าไหร่อ่ะไปสามพันเลยไหมโอ้ตาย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 ,ตาย นะครับมีอยู่มีกินมีศัก,ก,กดิ์ศรีมีไปพร้อ,รอมๆกันข้าวตายๆมีเกียรติมีศักดิ์ศรีไปพร้อมๆกันอ้านะครับเออช่วยมาออกมาโวยวายหน่อยเถอะไอ้พวกดาราทั้งหลายนะเออประชาชนไม่ไหวอยู่แล้วนะครับแอดมินก็ไม่ไหวเนี่ยเปิดแอร์เนี่ยนะมันต้องใช้ทำงานไงนเออมันต้องเปิดแอร์ไง จนะามานั่งอัดห้องร้อนๆนี่มันไม่ได้ไงมันต้องเปิดแอร์นะครับเนี่ยนี่แอร์เนี่ยเนี่ยนะโอ้ยช่วยออกมาโวยวายหน่อยนะมดดำนะเออนะครับไม่ไวายแล้วนะเนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับสนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไปโดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้หรือสแกนเคียร์วาโค้ดหรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับหรือใครสะดวกกด Thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ